โอ้วันนี้ case study น่าสนุกดีเหมือนกันเลย ลูกเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เริ่มมาวัดตั้งแต่ ทำบุญสร้างพระประธานในโบสถ์
โอ้
ทำบุญเสาเสมา กำแพงแก้ว
ครับ
เครื่องเสียง ซื้อที่ดินเป็นประธานทอดกฐินผ้าป่าทุกครั้ง มาวัดประจำสม่ำเสมอ และได้ทำบุญทุกบุญ เคยเป็นอาสาสมัครช่วยงานเหรัญญิก เตี่ยของลูกเป็นคนจีนมีภรรยาสองคน
ครับ
เมื่อภรรยาคนแรกเสียชีวิตก็ได้แต่งงานอยู่กินกับคุณแม่ของลูก มีลูกด้วยกันเจ็ดคนเป็นลูกสาวหกคนลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวคนโตและลูกชายเสียชีวิตด้วยแล้วด้วยโรคมะเร็ง
โอ้
เตรียมประกอบอาชีพประมง ต่อมาก็เลิก และก็เปลี่ยนมาเลี้ยงเป็ด
ครับ
โดยซื้อเป็ดรุ่นมาเลี้ยงประมาณ สามสี่ เดือน ก็จะออกไข่ พอเป็ดให้ไข่น้อยหรือไม่ออกไข่ ก็จะจับขายให้เขาฆ่า
ครับ
เตี่ยจะซื้อหอยกระพงและหอยแมลงภู่ จากลูกชาย ซึ่งเป็นพี่ชายของลูกเองมีอาชีพจับหอยแมลงภู่ขาย
โอ้
เอามาต้มให้เป็ดกินผสมกับปลาเพื่อทำให้ไข่เป็ดมีสีแดง
ครับ ครับ
ตอนเย็นเตี่ยจะไปดื่มน้ำชาและคุยกับเพื่อนๆคนจีน ซึ่งมีร้านค้าอยู่ที่ตลาดเป็นประจำทุกวัน
ครับ
เตี่ยจะคอยช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองเพื่อนๆด้วยการให้ยืมเงินเล่นแชร์ ซึ่งเตี่ยไม่เคยเล่าให้ครอบครัวฟังว่าใครเป็นหนี้อยู่บ้าง
ครับ
วันเกิดเหตุตอนสายๆของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์แปด
โอ้
เตี่ยเดินไปตลาดไม่นานก็กลับมาบอกคุณแม่ว่า ไม่สบายจะตายแล้ว คุณแม่และลูกๆก็ช่วยกันปฐมพยาบาล ไม่นานก็เสียชีวิต
โอ้
วงเล็บหัวใจวาย
ครับ
หลังจากนั้นเพื่อนคนที่มาขอเพื่อนคนที่ขอยืมเงินเตี่ย ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า เตี่ยเกิดมีปากเสียงกับลูกสาวของเพื่อนคนที่ขอยืมเงินเตี่ย
ครับ
พูดให้เจ็บใจในระหว่างเดินกลับบ้าน เตี่ยเลยแวะข้างทางอาเจียน
โอ้
เพื่อนบ้านที่พบเห็นมาเล่าให้ฟัง ตอนตายอายุเจ็ดสิบหกปี
ครับ
พูดให้ช้ำใจ
ครับ
เลยตายเลย
โอ้
เตี่ยเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงสูบบุหรี่ดื่มยาดองสุราวันละแก้วเล็ก ทำบุญนอกบุญญาเขตเช่นทำบุญกับศาลเจ้า ให้ทานคนยากจน
ครับ
ลูกเป็นห่วงเตี่ย เพราะก่อนตายจิตใจเศร้าหมอง จึงทำบุญทุกบุญที่เป็นงานบุญของหลวงพ่ออุทิศบุญไปให้ ล่าสุดทำบุญสร้างองค์พระและลานธรรม ถวายพระสังฆาธิการในนามเตี่ยเป็นผู้บริจาคค่ะ ส่วนคุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุเก้าสิบปีโอ้อายุยืนเนอะ ตอนมีชีวิตอยู่เป็นคนใจบุญ ทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ ลูกมาวัดก็จะฝากปัจจัยมาทำบุญสม่ำเสมอ เริ่มทำบุญตั้งแต่สร้างพระประธานในโบสถ์ เป็นสมาชิกกองทุนธุดงค์ เคยมาวัดนำเงินมาถวายเพื่อสร้างพระไตรปิฎกคอมพิวเตอร์ ร่วมทำบุญทุกบุญที่ลูกบอก แล้วก็ยังนั่งสมาธิด้วย ก่อนเสียชีวิตได้ทำบุญหล่อรูปหลวงปู่สดวัดปากน้ำ และสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว พี่ชายเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในตับ อายุได้ห้าสิบหกปีเมื่อปีสามห้า ตอนมีชีวิตอยู่สูบบุหรี่ดื่มสุรา ประกอบอาชีพประมงจับหอยแมลงภู่ขาย เมื่อมีครอบครัวก็มาประกอบอาชีพค้าขายของชำในหมู่บ้าน ขายบุหรี่เหล้าและไพ่ ทำบุญในบุญญาเขตบ้าง เช่นสร้างพระโมคคัลลาพระสารีบุตรไว้ที่วัดในหมู่บ้าน ร่วมบุญทอดกฐินผ้าป่าตามวัดต่างๆพี่ชายมีลูกเจ็ดคนเป็นชายสามหญิงสี่ลูกชายคนที่สอง มาวัดและบวชสมณเณรแก้ว ปัจจุบันเป็นผู้นำบุญที่เข้มแข็งมาวัดทุกสัปดาห์อย่างสม่ำเสมอ และทำบุญทุกบุญที่เป็นโครงงานของหลวงพ่อ หลังจากพี่ชายเสียชีวิตแล้วลูกๆของพี่ชายลูกๆของพี่ชายก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน เตี่ยคุณแม่และพี่ชายอยู่ในภพภูมิใด บุญที่ครอบครัวของลูกและหลานชายช่วยกันทำได้รับหรือไม่ ทำไมลูกๆของพี่ชายจึงไม่สามัคคีปรองดองกัน จะต้องทำบุญอะไรอุทิศให้เตี่ยแม่และพี่ชายจึงจะได้รับบุญมากๆอ่ะมาฟังกันเลย เตี่ยตายอายุเจ็ดสิบหกปี ตอนใกล้ตาย เตี่ยมีความขัดเคืองแค้น ในถ้อยคำ ของลูกสาว ลูกสาวลูกหนี้ ที่พูดให้เจ็บใจ ใจจึงเศร้าหมองมาก ทำให้บาปได้ช่อง นี่อันนี้ต้องจำไว้นะจ๊ะอย่าฟุ้งลืมฟังกันนะ ใจจึงเศร้าหมองมาก ทำให้บาปได้ช่อง ได้เห็นกรรมนิมิต เป็นเป็ด ที่ตัวเลี้ยงไว้ขายไข่ และขายให้เขาเอาไปฆ่า ซึ่งภาพนั้นมันจะแวบเข้ามาเองทันที ตามความคุ้นเคย เมื่อเปิดโอกาสให้บาปได้ช่อง ได้ยินเสียงเป็ดร้องและเห็นภาพเป็ด ตลอดกระทั่งเรื่องราวของเป็ด คตินิมิต จึงไปเกิดเป็นเป็ด และได้ถูกเขานำไปฆ่าเพราะว่าเป็นเป็ดตัวผู้ มาหลายครั้งแล้ว คือโอ้โหหลายครั้งมากเลยนะ
โอ้
เพราะเป็ดมันอายุไม่ยืนเท่าไหร่แล้ว
ครับ
เป็นเป็ดตัวผู้มาตลอดเลย
โอ้
เป็ดตัวผู้ไข่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไข่ไม่ได้นะ
ก็ต้องเชื่อ
ใครเคยเห็นมั้ง เป็ดตัวผู้ไข่
ไม่ ไม่เคยครับ
แล้วก็ยังจะต้องเป็นเป็ดไปอีกนานกว่าจะพ้นวิบากกรรม
โอ้
คือ เห็นไหม เป็ดนี่ หนึ่งตัว
ครับ
ตั้ง
คูณขด
เท่ากับขนคูณขน
ครับ
ถ้าหลายตัวก็เอาหลายตัวคูณเข้าไปอีก
ครับ
เป็ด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 นี้ไปเรื่อยๆตายจากเป็ดเป็นเป็ดใจเป็ดเป็นเป็ดเป็ดเป็ดพอเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจ
เป็ดเป็ดเป็ดเหมือนหนังเรื่องนี้ฉายเรื่อง เรื่องเป็ด
ครับ
ตั้งแต่ต้นเรื่องกระทั่งท้ายเรื่องเลย
เป็ด
อืม สงสารจริงเลย เออ นี่เห็นไหม อาชีพนี่ต้องเลือกนะลูกนะ
ครับ
สัมมาอาชีวะ หรือมิจฉาชีวะ เราต้องศึกษากันซะก่อน ไอ้อยากรวยนะ่ะ ครูไม่อยากเห็นด้วย แต่ว่าจะรวยด้วยอาชีพอะไรนี่ต้องมาศึกษา สัมมาอาชีวะหรือว่ามิจฉาชีวะ มิจฉาชีวะแม้รวยก็ทุกข์ แล้วมารวยชาติเดียวอะ รวยมากแม้รวยมากกว่าสัมมาชีวะก็รวยชาติเดียว
ครับ
แล้วก็มีทุกข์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 ไปเรื่อยๆ ทุกข์ทั้งปัจจุบัน น่าชื่น อกเหงา มันเหงาเหงาเหงา ตายไปก็ไปอบาย เกิดมาในสังสารวัฏก็ทุกข์ยาวไปเลย
ครับ
แต่ถ้าสัมมาชีวะรวย
ครับ
แม้ไม่เท่า มิจฉาชีวะ แต่ก็มีสุขกันไปทุกชาติแล้วก็จะรวยเป็นหลายชาติ
ครับ
เวลาเอาปัจจัยนั้นมาทำบุญก็ได้บุญมาก
ครับ
แต่ถ้าเอาปัจจัยจากการทำประกอบมิจฉาชีวะเอามาทำบุญ ทำมากได้น้อย มันเป็นบุญปนบาป
ครับ
ดังนั้นบุญที่เตี่ยทำและลูกกับแม่ทำอุทิศให้จึงยังไม่ได้ช่องเต็มที่ที่จะเข้าไปช่วย แต่อย่างไรก็ตามให้ทำบุญไปเรื่อยๆและอุทิศให้ต่อเนื่องกันไป จะมีจังหวะบุญได้ช่องสักวันหนึ่ง ซึ่งจะเข้าไปช่วยเหลือทำให้กรรมที่เกิดเป็นเป็ดนั้นน้อยชาติลงมา
ครับ
จนหมดวิบากกรรมจ้า
ครั
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปท้อนะลูกนะ ก็ต้องทำบุญกันไปทุกบุญทานศีลภาวนาแล้วก็ทำทำไปเถอะอุทิศไปเรื่อยๆก็จะมีช่อง คือบุญก็พยายามจะหาช่องเข้าไป
ครับ
สอดละเอียดเสียบเข้าไปเนี่ย
ครับ
แล้วมันปุ๊บขึ้นมาเลย มันก็พ้นกันมา แม่เสียชีวิตอายุได้เก้าสิบปี พ่อเป็นเป็ด ดูแม่ แม่เป็นอะไร
นางฟ้า
หืม
นางฟ้า
ทำไมถึงเป็นเทพธิดาล่ะ
จะทำบุญใจบุญใจดีใจใสไปสบายครับ
อืม รักบุญ เอออสันนิษฐานกันไปทั่วโลกเลย
ครับ
สันนิษฐานจบยังจ้า
จบแล้วครับ
แม่เห็นกรรมนิมิต ทั้งบุญและบาปคละกัน
อ๋อ
โดยเห็นบาปที่ตัวทำร่วมกับเตี่ยในการทำมาหากิน
อ้าว
เอาละสิ
อ้าว
ปนกับบุญที่ตัวทำ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงปลายท้ายๆของชีวิต ทำให้เห็นคตินิมิต อืม อืม อะไรไปมานี่กับเปรต
โอ้
คตินิมิต เป็นภาพป่าสีทอง
อ๋อ
ท้องฟ้าสีทอง
ครับ
มีทุ่งโล่งกว้าง
โอ้
จำได้ไหมท้องฟ้าสีทอง
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ท้องฟ้าเป็นทองคำนะ
ครับ
แต่ว่า
สี
ท้องฟ้าสีทองซึ่งเรียกว่าท้องทองอ่ะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกท้องฟ้าแต่นั่นท้องทอง
ครับ ครับ
พระทองสวย ทองทองนั้นสวยมากนะบนสวรรค์นี่นะ สวยกว่าตอนดวงอาทิตย์ขึ้นตอนรุ่งอรุณกับตอนใกล้จะตกดินเห็นไหม
ครับ
จะมีสีทองฉาบทาบนท้องฟ้า แต่บนนั้นมันสวยกว่านั้นมันจะสดใส เป็นทองแก้วมอบแมบมอบแมบมอบแมบ
ครับ
แล้วก็มันมีรัศมีด้วยมันสว่างแล้วก็แต่ว่าเนียนตา
ครับ ครับ
ละมุนตา แต่ว่าถ้าท้องฟ้าสีทองตอนรุ่งอรุณกับตอนใกล้อาทิตย์อัสดงเนี่ยมันเรามองก็ยังเคืองตามันดีดลูกในตา
ครับ
แต่ว่าท้องทองมันนั้นดูดลูกในตา
ครับ
ดูดปึ๊ดเข้าไปเลย
ครับ
ภาพป่าสีทองท้องฟ้าสีทองมีทุ่งโล่งกว้าง เลยไปเกิดเป็น
กินรี
กินนรี
โอ้
เก่งจังเลยโอ้โห ถูกคนเดียวในโลกเลย เก่งมากเก่งมาก ถูกคนเดียวในโลกเลย ไปเกิดเป็นกินรี
อ้าว
ในป่าหิมพานต์
อ๋อ
นี่เห็นไหมตั้งแต่เรามี case study มาเนี่ย
พึ่งก็
เพิ่ง
พึ่ง
หนึ่งเห็นไหม
โอ้
เห็นไหมว่าเราสันนิษฐานนี่ยากเพิ่งมีถูกอยู่คนเดียวนี่แหละ ตั้งแต่สร้างชาติมานี่แหละ อือหื หัวหน้าชั้นนี่ไม่ธรรมดา อย่างนี้ต้องไปทำวิชาแล้ว
สาธุ
อือหือ มีลักษณะครึ่งคนครึ่งสัตว์ปีก
อ๋อ
มีขนสีทองด้วยบุญที่หล่อหลวงปู่
อ๋อ
ครึ่งบนเป็นเทพธิดา
ครับ
มีเครื่องประดับที่สวยงาม
ครับ
ไม่ได้เปลือยอกแบบ กินนรีที่ปั้นในเมืองมนุษย์
ครับ
นั่นโลโซ
ครับ
ซุปเปอร์โลโซ
ครับ
แต่นี่ซุปเปอร์ไฮโซกินรี
ครับ
เป็นกินรีชั้นสูงชั้นไฮโซ
โอ้
มีที่อยู่ตามถ้ำทอง
อ๋อ
ซึ่งรอบๆนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วย ป่าที่มีผลไม้หลากหลาย
โอ้
เต็มไปหมดเลย
ครับ
เป็นกลุ่มใหญ่ๆ
โอ้
เขาก็จะมีภาชนะเครื่องใช้แบบ เทพธิดาเพราะถือว่า เป็นเทพ พวกหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ที่ เกิดขึ้นตามกำลังบุญของตัว
ครับ
แล้วก็มีอายุยืนเท่ากับชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานี่แหละ
อ๋อ
เป็นเทพนะ โอ้โหเรื่องกินนรีเนี่ย
ครับ
กินนรีนี่นะ กับกินนอนกินนรีเนี่ย
ครับ
มีศาสดาอยู่ท่านหนึ่ง ตอนที่ ยังเด็กๆท่านไปกับขบวนยิปซี ซึ่งท่องเที่ยวกัน ในทะเลทราย เดินทางข้ามไปหลายประเทศ ไปอินเดีย
ครับ
ตั้งแต่ตอนอายุสิบสอง ไปเจอมหาฤาษีโยคี ซึ่ง มีความรู้ในวิชาของวิทยาธร
ครับ
อยู่ตามถ้ำ ท่านนี้ก็ไปอยู่กับมหาฤาษีเหล่านั้นโยคีเหล่านั้น
ครับ
ยาวนานทีเดียวถึงสิบเจ็ดปีทีเดียวนะ
โอ้
ศึกษาการทำสมาธิ
ครับ
และก็มนต์ มีมนต์เวทมนต์
ครับ
เวทมนต์กลคาถา วิชาวิทยาธร และจำเรื่องราววิทยาธรได้ไหม
ได้ครับ
ว่าท่านเหล่านี้มีสมาธิระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะมีมนต์กำกับ ท่านก็ได้ ไปศึกษาได้สมาธิในระดับหนึ่ง ที่ เห็นภาพได้ เป็นท่อนๆเป็นช่วงๆไม่ต่อไม่ต่อเนื่องกันหรอก
ครับ
และก็มีมีความรู้เรื่องมนต์ด้วย และได้ครูวิทยาธร มาช่วย มาช่วยทำวิชาให้ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ท่านไปเห็นภาพกินนอนกินนรีนะ
โอ้
เป็นเทพธิดามีปีก
ครับ
ทั้งชายหญิงมีปีก
ครับ
แต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องราวตลอด
อ๋อ
ขาดเป็นช่วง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 เคยเห็นเป็นท่อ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 น
ครับ
คือดีกว่าหนังแผ่นหน่อยเงี้ย
ครับ
นึกออกไหม
ครับผม
ดีกว่าหนังแผ่นที่ครูไม่ใหญ่เอามาให้ดูเงี้ย
ครับผม
คือพอมีเรื่องราวไปก็สะดุด
ครับ
และก็มีภาพเป็นท่อนๆเพราะท่านยังไม่ได้ ปฐมฌาน
อ๋อ
แต่ว่าได้สมาธิที่เป็นแสงสว่าง
ครับ
ที่ไปเห็นภาพได้
ครับ
ได้ไปเห็นภาพกินนอนกินนรีเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนหลังเมื่อ ท่านกลับบ้านเมืองท่าน มาสอนศิษยานุศิษย์
ครับ
ว่าเออ สวรรค์นี่นะมันเป็นป่า
อ๋อ
เป็นป่าแล้วมีผลหมากรากไม้สวยงามมีสวนนั่นสวนนี่สวนโน่นอะไรต่างๆมีน้ำตกมีน้ำพุ
อ๋อ
มีทานน้ำมีอะไรเนี่ย
ครับ
ที่อธิบายเรื่องฝันตรงนี้นี่นะ เป็นที่ มีความสุขทีเดียวยาวนานแต่เนื่องจากว่าท่านไม่ได้ฌานสมาบัติ
ครับ
แต่ว่าได้สมาธิระดับนี้จึงไม่รู้ ความสิ้นสุดของอายุ
อ๋อ
ชาวสวรรค์
ครับ
หรือผู้ที่ไปเกิดในป่าหิมพานต์
ครับ
กินนอนกินนรีเนี่ย ว่ายาวนานแค่ไหน แล้วก็ ทำให้ บอกว่าเนี่ยมีปีกนะเทวดาจะมีปีก
อ๋อ
ทั้งชายทั้งหญิง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าข้างล่างเป็นนกเป็นอะไร
อ๋อ
แต่ว่า ลูกศิษย์ท่านในภายหลังก็มาปรุงแต่งเพราะไม่ได้เห็นนี่
ครับ
ก็เป็นรูปคนมีปีกมีอะไรบินกันได้อะไรอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ท่านจะมีมนต์มีวิชาที่ไปเรียนมาจาก มหาโยคีเหล่านี้ ที่จะทำของน้อยให้มาก
อ๋อ
ทำขนมอันหนึ่งให้เป็นหลายหลายอัน
โอ้
ซึ่งอันนี้ครูไม่ใหญ่เคยเห็น
ครับ
ในเมืองไทยโอ้ยเขาทำกันได้เยอะมันเรื่องปกติของ วิชาวิทยาศาสตร์ทางใจ
ครับ
ของวิทยาธร ซึ่งครั้งหนึ่งท่านในพลท่านหนึ่งที่เล่าให้ ครูไม่ใหญ่ฟัง ว่าไปร่วมเป็นพยานในการทำของน้อยให้มาก
ครับ
คนนี้เขาเป็น อาจารย์ท่านนี้ท่าน เอ้เล่าเล่าอย่างนี้จะสับสนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
อาจารย์ท่านนี้ท่านเป็นทหารเกณฑ์
ครับ
เป็นทหารเกณฑ์แต่ว่าผู้บังคับบัญชาเรียกอาจารย์
อ๋อ
วันๆทำอย่างอื่นไม่เป็นจะไปซ้อมแบบทหาร
ครับ
เล็งยิงปรับศูนย์หรือว่าฝึกวิ่งอะไรไม่ค่อยเป็น
ครับ
เขาเลยให้ไปเพราะวันๆยืนทื่อๆเซ่อ เฉย
ครับ
ๆนิ่งๆเขาเลยจับท่านให้ไปทำหน้าที่กรอกน้ำมันรถ
อ๋อ
ให้เติมน้ำมันรถ
เติมน้ำมันรถครับ
บอกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้าที่นี้จะเหมาะกับอาจารย์ แล้วท่านนี้เดินบนน้ำได้ด้วยนะ
อ๋อ
อาจารย์ท่านนี้ ที่เขาศรัทธาคือ มีอยู่วันหนึ่งท่านทำสมาธิ แล้วไปอยู่บนไอ้ไอ้ยอดเสาธง
อ๋อ
ซึ่งไอ้ตรงใกล้ๆเสาธงข้างบนยอดใกล้ๆธงน่ะ มันมีที่ยืนอยู่
อ๋อครับ
ก็ขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ออกนั่งข้างล่างแล้วมันวึบขึ้นไป
อ๋อ
ลงไม่ได้ต้องไปช่วยกันเอาลง
เออ
เออแปลกดีเหมือนกัน เนี่ยตอนนี้นั่งใช่ๆอย่างเงี้ย ทีนี้ทำถามว่าทำขนม
ครับ
น้อยให้มากเลยไหมบอกได้
โอ้
แต่มีข้อแม้ว่าห้ามบอกว่าอิ่ม
โอ
ถ้าอิ่มแล้วมันหมดหม้อพอดี
้ โอ้
ก็เอานายทหารทั้งหลายมารวมกันหมด
ครับ
ล้วนแต่พวกไม่เชื่อทั้งนั้นรวมทั้งท่านด้วยท่านที่เล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านเป็นนายพลเป็นอดีตรัฐมนตรีด้วย
ครับ
ท่านเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังก็นั่งล้อมกัน เอาเลย ขนมมันไม่ได้มีหรอกนะเอาเอาเอาชามอะประกบกัน
ครับ
ถามก่อนว่าเอาขนมอะไร
อ่าเลือกได้
อ่า
โอ้
นี่แน่
ครับ
เอาขนมแล้วก็เอาชามก๋วยเตี๋ยวเราประกบกัน
ครับ
เปิดปั๊บเป็นอย่างนั้น
โอ้
อ่ะกินกันเข้าไป กินกันไปคุยไปกินไปจนอิ่มหมด
อ๋อ
มีอยู่คนบอกอิ่มจังเลยหายไปเลย
อ่า
หายเลย แต่ว่าท่านผู้นี้เนี่ย ท่านจะมีขนมอยู่ชิ้นหนึ่งก่อน
ครับ
แล้วจึงทำให้มันเยอะๆขึ้น
อ๋อ
ด้วยมนต์นี่แหละ
ครับ
จะมีครูวิทยาธรมาช่วยทำความศักดิ์สิทธิ์ให้
ครับ
แล้วก็ครูวิทยาธรก็จะ มาสอน
อ๋อ
กระซิบให้เรื่อยๆ
ครับ
จะได้ยินตลอด
ครับ
เป็นครูกลางหาว
อ๋อ
ชุดนักพรตสีขาว
โอ้
มาสอนจำได้ไหมนักพรตสีขาว
จำได้
ถ้าจำไม่ได้จะได้ไม่ต้องเล่าต่อ
ครับ จำได้ ครับทัวร์
หืม
ครับทัวร์
อ่านี่ แล้วก็ ท่านได้ความรู้จากมหาโยคีเกี่ยวกับเรื่อง พรหมเนี่ย สร้างโลก
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยคือพรหมเนี่ยเขาจะระลึกชาติได้ในระดับหนึ่งนะ
ครับ
พวกที่ก็ได้ฌานสมาบัติแล้วก็ใส่ทอดมาไง เห็นการสร้างโลกอะไรต่างๆเรื่อยมาเลยเนี่ย
ครับ
ก็เล่าให้ฟังกัน แล้วก็เลยมีผู้สร้างมีอะไรต่างๆเป็นพระผู้สร้าง ก็ความรู้แล้วก็ สอนเกี่ยวกับเรื่องเมตตาเพื่อนมนุษย์ให้แผ่เมตตากับเพื่อนมนุษย์
ครับ
ให้รักทุกๆคนมนุษย์ทุกคนในโลก นี่มหา ฤาษีท่านสอนมานะ
ครับ
กับความรู้ที่ ที่ได้จากมหาโยคีเนี่ย
ครับ
แล้วมหาโยคีเดี๋ยวนี้ก็ยังเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้
โอ้
ถึงเรื่องราวของท่านท่านนี้เนี่ย
ครับ
ต่อมาเมื่อการสอนของท่านไปเรื่อยๆเนี่ยทำบ้านเมืองก็กังวล
ครับ
กลัวจะเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา
ครับ
ก็เลยหาเรื่องท่าน ไปจับท่าน ทรมานอะไรต่างๆเราคงเคยเห็นภาพ
ครับ
ของการทรมาน ซึ่ง การที่ถูกทรมานเหล่านั้น มันเป็นเพราะกรรมในอดีตชาติ
โอ้
ท่านเคยเกิดเป็นพระราชา
ครับ
และก็จับข้าศึกมาทำอย่างที่ท่านโดนทำนั่นแหละ
โอ้
โดนยังไงก็จินตนาการเอากันละกัน
ครับ
ว่าท่านโดนอย่างไร เพราะท่านก็ให้ทหารไปจับทำอย่างนั้นแหละ
โอ้
วิบากกรรมนั้นตามมา
ครับ
แล้วก็ ท่านถูกทรมานแต่ยังไม่ตายหรอกนะ
ครับ
แต่ครูที่มาคือตอนก่อนครูจะมาเนี่ย ท่านก็ลำพึงว่าโอ้ ทำไมปล่อยให้มาทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ทั้งๆที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจ สอนเพื่อมนุษย์ให้มีเมตตาให้รักกันให้อะไรต่างๆกันอย่างนี้
โอ้
แล้วก็ อาจารย์ของท่านเนี่ยซึ่งเป็นมหาฤาษีก็รู้นะก็จะมีวิชาแวบมาได้
ครับ อ๋อ
ที่เป็นกายหยาบนะ
ครับ
กับ อาจารย์ที่เป็นวิทยาธร
ครับ
ที่คอย
กระซิบ
กระซิบคอยบอกอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
กระซิบบอก เรื่องราวอะไรต่างๆหรือวิธีการแล้วก็จะมาช่วยรักษาจะมาช่วยทำอภินิหารบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่แล้ว
ครับ
เนี่ย แล้วก็ บอกว่าให้ท่านทำเป็นตาย บอก
อ๋อ
จริงๆแล้วท่านยังไม่ตาย
ครับ
แล้วก็เพราะไม่ตายเลยจึงฟื้นขึ้นมาได้ก็ไม่ตายอ่ะ
อ๋อ
ลูกศิษย์ก็ช่วยกันเอาออกมา
ครับ
กับอาจารย์มหาฤาษี
ครับ
เอาออกมา ท่านก็ยังไม่ตายตอนนั้นอ่ะแต่ว่าต่อมาอีกไม่นาน สิบกว่าปี ไอ้การที่ไปถูกทรมานอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้สุขภาพไม่แข็งแรง
ครับ
ก็ไปเสียชีวิต ในช่วงหลังเนี่ยตอนอายุสี่สิบกว่า
ครับ
แต่ว่าเขาค้นพบ เรื่องราวใหม่
อ๋อ
ที่แคว้นแคชเมียร์ว่า มหาฤาษีเรื่องต่างๆเอาไปไว้ที่แคชเมียร์เนี่ยตายตอนอายุเจ็ดสิบกว่า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าฝันในฝันไปแล้วก็เป็นเรื่องราวเป็นตุเป็นตะไปว่าสี่สิบกว่า
อ๋อ
ทีนี้ พบในอดีตของท่านเหล่านั้นของท่านนี้เนี่ย ท่านก็เคยเป็นฤาษี
อ๋อ
อยู่ในท่ามกลางมหาฤาษีเยอะแยะ
ครับ
เป็นหลายๆร้อยรูปเลยท่านเป็นฤาษีใหม่เพิ่ง เรียนรู้วิชาเหล่านี้
อ๋อ
และเคยเป็นวิทยาธรมาหลายชาติ
อ๋อ
มีอยู่วันหนึ่งท่านก็ไปเก็บผลหมากรากไม้
ครับ
เอามาถวายมหาฤาษีที่ได้ฌานสมาบัติ
ครับ
มหาฤาษีแล้วได้ฌานสมาบัติถวายทุกองค์เลย ตั้งความปรารถนาว่า ต่อไปขอให้ท่านได้เป็นมหาฤาษีที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ
ที่มีคนเคารพบูชาทั้งโลก
ครับ
ทั้งแผ่นดินเลย
โอ้
อธิษฐานบุญนั้นก็เลยทำให้ ท่านเนี่ยเป็นที่รักเคารพ
ครับ
ทั้งแผ่นดินเลย
โอ้
แต่คำสอนก็ไม่ได้สมบูรณ์เลยนะ
ครับ
เพราะความรู้ของท่านก็ได้อยู่แค่นั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ ต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องกินนรี
อ๋อ
กินนอนกินนรีเนี่ยพอจะรู้เรื่องมั้งไหมเนี่ย
ครับ พอจะรู้เรื่องครับ
ก็เลยได้รับบุญ <laughs> ทุกบุญที่ลูกอุทิศให้ ทำให้สภาพการเป็นอยู่ดีขึ้น มีบริวารเป็นกินนรีด้วยกันมากขึ้น
อ๋อ
และมีรัศมีกายสว่างเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แต่ ปฏิบัติธรรมไม่ได้เพราะอัตภาพไม่ให้
อ๋อ
เนื่องจากท่อนล่างของท่านยังเป็นนกอยู่
ครับโอ้
นี่เป็นอย่างนี้ เนี่ยท่านมีทั้งบุญทั้งบาปที่ทำกันเพราะบาปก็ทำร่วมกับเตี่ย
ครับ
ในการทำมาหากินเนี่ยบุญปนบาปกัน
ครับ
มันมาคละคละกันอยู่มันมาฉายให้เห็นเนี่ย
ครับ
ส่วนพี่ชาย ตอนตายเนี่ยทรมานมากเจ็บปวด เหมือนถูกทุบถูกแทง แต่เห็นคตินิมิตดำมืดสนิท ด้วยกรรมดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นอาจินกรรม
โอ้ ครับ
เป็นต้น และปาณาติบาต จึงดิ่งไปมหานรกขุมห้าทันที
โอ้
ขณะนี้ไปโดนกรอกน้ำกรดสีดำและถูกนายนิรยาบาลทุบตี ทุบตี แล้วก็ตามจี้ด้วยบุหรี่ในแบบลีลาต่างๆมีความทุกข์ทรมานมาก
อ้าย
ยังไม่อาจจะรับบุญได้จ้าในตอนนี้
ครับ
แต่ก็ให้ทำบุญทุกบุญไปเรื่อยๆเถิด ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น ตลอดจนตอนบ่ายวันอาทิตย์ก็อย่าขาดนะลูกนะ ทำบุญแล้วอุทิศไปให้ต่อเนื่อง พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะได้เอาบุญนี้ไปให้กรรมก็จะเบาบางลงเพราะนี่กรรมมันมันหนาเหลือเกิน
ครับ
ก็ต้องค่อยๆจางทีละนิดทีละนิดไป แล้วก็จะได้รับบุญเต็มที่ตอนที่อยู่ในยมโลกนั่นแหละคือต้องพ้นจากตรงนี้ไปอยู่ในยมโลก
ครับ
หรือลูกของท่านต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็มาศึกษาวิชาธรรมกาย ศึกษาต่อก็จะไปช่วยท่านแบบคุณยายอาจารย์ไปช่วยคุณพ่อของท่านนั่นแหละจ้า
ครับ
ที่ลูกของพี่ชายไม่ค่อยจะสามัคคีปรองดองกันก็เพราะ แต่ละคนก็อารมณ์ร้อนมีทิฏฐิ ไม่ยอมกันนั่นแหละ กับบุพกรรมคือ เวลาทำทานก็ไม่ได้เคารพในทานที่ตัวทำ
อ๋อ
และก็ไม่ค่อยเคารพผู้ที่ตัวเองจะให้
ครับ
คือทำบุญไปงั้นเองแหละ
อ๋อ
ทำแบบเสียไม่ได้
ครับ
รวมทั้งขัดแย้งกับเรื่องสมบัติด้วยแหละ
ครับ
เพราะนั้นตอนนี้ทุกคนนะลูกนะต้องคิดว่า ไม่ช้าเราก็ตายแล้วจะอยู่ในโลกนี้ก็ไม่นาน การมาเกิดร่วมบิดามารดาเดียวกันนี่เราก็เคยสั่งสมบุญมาร่วมกันแล้วจะมาทะเลาะขัดแย้งกันทำไม ให้อภัยกันเถิด ยอมยอมกันบ้าง โกรธกันคนละเวลาไงล่ะจ๊ะ
ครับ
หรือดีที่สุดก็คืออย่าไปโกรธเลย ตอนที่ คุณพ่อคุณคุณพ่อเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ อยากท่านก็อบรมให้ลูกมีความรักสามัคคีปรองดองกันนะ ก็ทำตามโอวาทท่านสิจ๊ะ อย่าไปทะเลาะกัน แล้วก็ ให้อภัยกันซะเถิด แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะลุงนะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Case Study ในวันนี้